ที่ผ่านไปแล้วก็เลยแบบว่าเฮ้ยแย่งกันแบบว่า อันนี้คุณยายตั้งแต่ดิวเป็นเด็กตอนที่เป็นเด็กก็แบบว่าคุณยายก็แบบตอนนั้นก็ไม่มีตังค์เนาะบีเนาะเนี่ย
ค่ะ อืม
คุณยายก็แบบนี้เอาเลี้ยงดูอะไรอย่างเงี้ย เป็นยังไง
เห็นแต่ในโทรศัพท์ขึ้นมาดีแบบขาห่างๆวะ
สบายดีบ่ สบาย
เห็นแต่ในโทรศัพท์
เพิ่งถึงบ้านครับเพิ่งถึง101วันนี้มาหาแม่ มาเที่ยวบ้าน อ่ะ
ที่จะนอน
ถุงเท่าไหร่ยาย
ถึง20
ถุง20อ่ะเอาเมิร์ดนี่ซื้อไปฝากกัน พี่ๆน้องๆ
เดี๋ยวหาถึง
เป็นคุณยายตั้งแต่สมัยเด็กๆอ่ะ ตั้งแต่ตอนดิวกับพี่บีอ่ะวิ่งเล่นกันอยู่อ่ะ
แยกกัน
คือประเด็นคือ ตอนนั้นน่ะพวกดิวไปอะไรนะบีตอนเด็กๆอ่ะไปอยู่วงไพ่ <laughs> ไปอยู่วงไพ่กันแล้วทีเนี้ยก็จะมีพวกคุณยายคุณอะไรเขาก็จะเลี้ยงเด็กๆแล้วเขาจะไปชอบไปดูอะไรอย่างเงี้ย บรรยากาศบ้านเขาพี่น้อง
นี่ดีหลาย
ดีใจ
เห็นแต่ในโทรศัพท์ เห็นแต่ในโทรศัพท์
ซึ่งวันนี้ได้เล่นบอ
ขาห่างนั่งบ่ได้แม่นั่งบ่ได้ลูก
เพราะได้เล่นแล้ว แต่สมัยก่อนกับย้ายกันแด
กันเลย นั่งบ่ได้แล้ว
รุ่นบุกเบิก มีแบ่งถุงเลยเอาไปฝาก อะไร พี่น้อง แบ่งถุงเลย
แป้งถุงหน่อยยัง
ไปฝากเอาไปปลานี้นะ อันนี้ปลาไหล อย่างละสามสาม
เป็นโทรศัพท์โอ้เป็นได้สิมาหาจะเคลียร์ว่าซั่น เบิ่งตลอด
แบบมากพอดี อันนั้นเฮ็ดอย่างนะครับ
เป็นของห้าง
อ๋อมาหลับดื่มของห้าง บ้านเขาฝนตกบ่
โอ้ คอยลิ้น เขาหน้าบ้านบ่ได้กินหลาย
ยายมีสบายดีบ่
ตอน แต่ดีอยู่ยังแต่ภาษาห่าง มันนั่งก็เล่นเข้าไปเด้
ยายก็จะมาขายที่นี่ทุกวันใช่ไหมทุกมันเอง มาขายทุกวัน ขายอยู่บ้านเขาพี่น้องเพราะได้กิน
ไปมือนึงมือนึงว่าได้กินไปมือนึงล่ะ
เพราะได้อยู่ได้กิน
ดีกว่าเขาบ่เห็นเนาะ
อายุต้องนั่งไปแต่แม่มาถึงหน่อยไปเลย
กี่ถุงดิ
หนึ่งสอง
ถุงละ20 20หรือ10
ถุงละ20
ถุงละ20
สี่ถุงค่ะ
เท่าไหร่นะ
24 ถุง
24ถุง
24ถุงตรงนี้10เท่าไหร่เนาะ อ่ะกินขนมยาย้
โอ ยขอบคุณหลายๆโอ้ยโชคดีโชคดีสิลาไม่เด้อถึงหมดแล้วถึง
อ่ะขอพรหลานขอพร
เนี่ยสบายได้เงินทองไหลมาเทมาเงินคำแก้วไหลมาอย่าขาดตองเด้อหลายเด้อ
เห็นยายเห็นยายเห็นตอนเด็กน้อยคิดว่าสิมีมือนี่บ่
บอกผิดโอ้คนจริงลูก
เออ <laughs> เพราะว่ายายเห็นดิวตอนเด็กๆอ่ะตอนที่ยังแบบ
อยู่ต้องกันตอนเด็ก
แลนเล่นอยู่เลยยังสิแหมครับมอเตอร์ไซค์แลนเล่นอยู่บ้าน
อยู่ปอใดนี่แหละเนาะ
แม่นค่ะตั้งแต่อยู่แบบตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยอ่ะยายจะรู้ยายกันก็จะรู้ว่าแบบดิวแบบครอบครัวบ่มีเนาะยาย
เขาว่าลำบากเนาะ
ลำบาก วันนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จก็มาอุดหนุนยาย
มีไว้มีแห้ง
ครับไปละยาย
จ้าโชคดีแล้วลูกเด้อัโชคดีจ้าโชคดี
ขอบคุณคร บ ค่ะ